ครับราศีฟิชชิ่งสวัสดีครับมาไลฟ์ก่อนส่งนะครับไลฟ์ก่อนส่งนะครับส่งด่วนนะครับส่งด่วนนี่เลยครับผม ห้าทับสิบ สิบทับห้า ห้าอยู่ในนะครับ ห้าอยู่ในนะ ห้าอยู่ในสิบอยู่นอกนะครับนี่เลยครับมองซิ่งสามหน้าสูตรราศีสูตรกลางง่ายไหลลื่นนะครับกลางง่ายไหลลื่นนี่ครับสูตรสวยๆพร้อมส่งแล้วครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง สอง เนี่ยวันนี้ก็ไลฟ์ในครัวเหมือนเดิมครับนี่ครับบรรยากาศในครัวฮะนี่ฮะไลฟ์ตรงนี้เลยเอาง่ายๆเลยครับให้ชมก่อนเลยก่อนส่งครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์เหมือนเดิมครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์นะครับเสร็จแล้วนะครับ สิบทับห้า ห้าอยู่ในสิบอยู่นอกสารยาวๆอย่างนี้เลยครับสารยาวๆอย่างนี้นะครับระยะใช้งานจริงก็ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเนื้อตะข่ายที่นำมาผลิตก็หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับที่นำมาผลิตนี่ครับชูยาวๆทุ่นสวยๆอย่างนี้ นี่เลยครับ นี่เลยสวยๆอย่างนี้เลยครับรีวิวก่อนส่งเหมือนเคยนะครับผม นี่เลยครับสวยมากเลยครับเนี่ยสารขาประณีตอย่างนี้ครับเนี่ย สารขานะครับวิ่งกลางยังไม่ติดเลยครับนี่เลยครับสวยๆได้ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับปลานิลปลาตะเพียนเสร็จหมดเลยนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับ ที่โทรมาขอบคุณมากครับนี่แหละครับเสร็จแล้วนะครับพร้อมส่ง